สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะจัด tier list ในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับ หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งปีกขวานั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบว่าจะกำลังมองหาปีกขวาไว้เล่น patch ใหม่ว่าตัวนี้ไหวไหมตัวนั้นไหวไหมนะครับ ก็ผมก็นำเข้ามาแล้วประมาณ สามสิบ กว่าตัวนะ ก็เป็นปีกขวาทั้งหมดเลยนะตอนนี้นะครับโอเคครับ ตัวแรกก็จะเป็นลาฟินยานะครับ ลาฟินยาจริงๆอ่ะมันใช้ แอล ดับเบิลยู ตัวนั้นได้ตำแหน่งรองมันยืน อาร์ ดับเบิลยู ตัวนั้นน่ะมันเป็น boost ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ เป็น boost แบบอ่า boost ลุงก็คือเป็น boost สายฟ้านะครับ ส่วนตัวเนี้ยถามว่ายังดีอยู่ไหม ตัวเนี้ยพลังยังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็วิ่งเป็นม้าสำหรับ patch นี้อยู่ แล้วก็ patch หน้าเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะไหวอยู่นะโดยรวมแล้วสำหรับลาฟินยาตัวเนี้ยผมก็ยังให้เป็น S นะถึง โอ วี อาร์ จะน้อยแต่ก็ยังวิ่งพังอยู่นะครับสำหรับสายแบบหักปั่นใน patch หน้านะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นแอนโทนีนะแอนโทนีอ่ะมันอยู่ในเกณฑ์วิ่งเป็นม้าอยู่แล้ว รูปร่างเล็กนะครับ ส่วนตัวเนี่ยมันไม่มีขายแล้วตัวเนี้ยถ้าใครแบบแลกไว้อะผมว่าตัวนี้ยังเฟี้ยวอยู่นะวิ่งไวความคล่องตัวสูงตัวนี้ก็ยัง S อยู่นะครับ ส่วนตัวอ่าร้อยหกเนี่ย A บวกนะ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเดียโลเลยครับเดียโลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ลาฟินยาแอนโทนีเลยวิ่งพังครับก็คือวิ่งเป็นม้านะครับ แต่ข้อเสียเลยคือพลังงานมันน้อยไปหน่อย แล้วก็เรื่องของการจบสกอร์อาจจะไม่ได้ดีเวอร์ได้แค่ไวแล้วก็คล่องโดยรวมผมก็ยังเป็นเชียร์เป็นทาง A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นภูริสิตทั้งสองร่างเลยนะครับร่างใหม่เนี่ยค่อนข้างจะดี skill ติดตัว rainbow ด้วยนะครับแล้วก็ถนัดสองเท้าสามารถเล่นปีกซ้ายปีกขวาได้หมดนะตัวเนี้ยใครที่ยังไม่มีอ่ะไปแลกได้เลยนะครับถึงจะไม่เป็น boost ลุงแต่เท่าที่ผมเล่นมาค่อนข้างจะ work แล้วก็เหมาะกับ patch หน้าด้วย patch นี้ก็ยังไหวนะตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะครับส่วนภูริสิตตัวนี้ A บวกแล้วก็จะเป็นมาเลสนะตัวนี้ skill skill move ห้าดาวด้วยแต่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับแต่ข้อเสียเลยคือพลังงานมันน้อยต้องมีสำรองซะหน่อยนะใครที่แบบจัดเดียโลเงี้ยก็ผมว่ามีมาเลสสักตัวดีกว่านะตัวรวมแล้วผมก็ยังเชียร์เป็นทาง A บวกนะห้าดาวอ่าอีลาติโก้วิ่งพังหมดนะตัวนี้นะใครที่ยังไม่ลองเล่นนะครับสำหรับมาเลสนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นตัวเก่าๆอย่างโรดิโก้ ยู ซี แอล เนี่ยครับรูปร่างเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์สับขาพุ่งนะครับแต่มันถนัดเท้าขวาไงเท้าซ้ายเนี่ยมันกลางๆนะครับยิงได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับส่วนเรื่องของการเปิดโหม่งใน patch หน้าหลักในการ crossing ผมว่ายังอยู่ในเกณฑ์เฟี้ยวอยู่แล้วก็วิ่งไวอยู่ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นทาง A บวกไม่ถึงกับครบเครื่องนะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น dribbling ตัวนี้ A นะครับแล้วก็จะเป็นจอร์ดเบสตัวนี้ก็มันเป็นตัวที่ โอ วี อาร์ น้อยอยู่แต่ถามว่าเล่นยาวๆถึง patch ใหม่ได้ไหมผมว่าเล่นได้ครับเพราะว่ามันวิ่งไวแล้วก็เปิดบอลค่อนข้างจะดี work rate สูงต่ำเหมาะกับคนที่เล่น อาร์ ดับเบิลยู โดยเฉพาะเลยโดยรวมก็ประมาณสัก A บวกนะแล้วก็จะเป็นอุสมานเดเบเล่ครับอุสมานเดเบเล่ต้องเป็นตัว ultimate นะตัวนี้มันค่อนข้างที่จะได้แค่ไวกับคล่องเฉยๆตัวนี้ก็ A บวกนะครับแล้วก็อีบาโบตัวนี้รอตัวใหม่เลยครับตัวนี้ A แล้วก็เบลาดี้มันซ้ายอย่างเดียวผมเชียร์เป็นทาง A นะครับแล้วก็เป็นอ่าโกเมสตัวนี้ตัดไปเลยครับแล้วก็จะเป็นโอเวลันตัวนี้มันอ่าผมว่า patch ใหม่เนี่ยสบายสำหรับใครที่แบบงบน้อยอะไรเงี้ยยังเล่นได้แบบยาวๆโดยรวมแล้ว patch นี้ก็ยังเก่งอยู่นะค่อนข้างที่จะแบกอยู่นะครับคือรูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็มีความแข็งสูงแล้วก็มีความเร็ว speed ปลายค่อนข้างจะดีเหมาะกับ patch หน้ามากๆครับตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็นทาง S นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าดูเอ ยู ซี แอล นะดูเอมันพลังงานมันน้อยแต่มันได้ speed ปลายที่ค่อนข้างจะดีให้อารมณ์เหมือนการเล่นอ่าบาโคล่านะครับตัวนี้ผมเชียร์แค่ A บวกนะแล้วก็จะเป็นอ่าบังโมบังโมสองล่างเนี่ยโคตรเฟี้ยวเลยบังโมตัวนี้วิ่งโคตรไวเลยครับแล้วก็เป็นบูทลุงเล่นได้ยาวๆถ้าเกิดตัวใหม่มายังไงก็ S บวกส่วนตัวร้อยเก้าเนี่ยผมว่าแม่งตอนเนี้ยแม่งโกงจัดๆเลยตัวนี้ S นะครับใครงบน้อยก็ไม่เล่นร้อยแปดตัวนี้ผมก็เชียร์เป็นทาง S ธรรมดาบังโมตัวใหญ่ก็ S บวกไปเลยนะครับแล้วก็จะเป็นบุกโยซาก้านะบุกโยซาก้าเนี่ยค่อนข้างจะผิวแล้วก็คล่องนะครับถ้าใครแบบอารมณ์เหมือนบังโมแต่บังโมแม่งวิ่งไวกว่านะตัวนี้ก็ยังเล่นได้แบบชิวๆสำหรับร้อยสิบซาก้าตัวนี้ผมเชียร์เป็นทาง S นะส่วนตัว ที เอส ตัวรอง A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นอามีนยาเมาจริงๆเล่นได้ยาวๆสำหรับยาเมาแต่ตอนนี้ไม่ค่อยนิยมนะเพราะว่ามันโดนซาร่าค่อนข้างที่จะกลบเกลื่อนนะครับก็ยาเมาเนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของ speed ปลายเหมือนซาก้าโดยรวมแล้วยังเก่งอยู่ครับให้เป็น S นะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าเปโดตัวนี้ค่อนข้างเยียดีเลยครับราคาถูกด้วยแล้วก็เล่นง่ายครับมีความคล่องตัวสูงผิวคล่องไวแล้วถนัดสองเท้าเล่นได้แบบยาวๆชิวๆนะตัวนี้ก็แนะนำให้มีสำรองสักตัวหนึ่งเพราะว่าพลังงานมันน้อยสำหรับเปโดนะครับแล้วก็จะเป็นไมเคิลโอลิเซ่นะตัวนี้มันจริงๆโอลิเซ่มันเล่นได้ยาวๆผมว่า patch patch นี้ก็ยังดีอยู่ patch หน้าเนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับเพราะว่าถนัดสองเท้าแล้วก็สามารถ หักปั่นได้เปิดบอลดีนะครับโดยรวมแล้วมันข้อเสียมันพลังงานมันน้อยไปหน่อยผมว่าจริงๆมันต้องเพิ่มพลังงานมันหน่อยครับเพราะว่าอยู่บาเยิร์นเนี่ยตัวจริงแทบจะตลอดเลยตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นทาง S นะครับส่วนร้อยเจ็ดเนี่ย S ธรรมดานะครับแล้วก็จะเป็นปีกอาร์เซนอลผมตัดไปเลยพลังงานมันน้อยมากนะครับแล้วก็จะเป็นชานะใครที่แบบว่าไม่ได้แลกไว้ตัวนี้คือผมว่าบูทลุงสายฟ้า patch ใหม่มาแน่นอนเปิดบอลแล้วก็หักยิงรูปร่างสูงใหญ่นะครับค่อนข้างที่จะเล่นสบายตัวนี้ S บวกแน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นมาราโดน่าตัวนี้มันจะคล้ายๆแบบพวกลาฟินยาจริงๆอ่ะไม่ค่อยมีคนเล่นนะจริงๆมันเก่งมากๆสำหรับมาราโดน่านะครับพลังสวยด้วยนะครับเรื่องของอ่าความสูงมันอาจจะไม่เยอะมันจะเหมาะกับคนที่เล่นแบบสายผิวอารมณ์เหมือนลีโอเนลเมสซี่นะครับถือว่าถามว่าครบเครื่องไหมก็ไม่ได้ครบเครื่องขนาดนั้นแต่วิ่งไวแล้วก็คล่องสูงนะตัวนี้ผมก็เชียร์ไปทาง S ธรรมดานะครับแล้วก็หลุยฟิโก้จริงๆมันยังไม่เคยเก่งนะจริงๆหลุยฟิโก้ยังอยู่ในระดับ A บวกกลางๆครับรูปร่างแบบตัวหนาๆหน่อยก็เร็วเร็วก็เร็วไม่สุดแต่ข้อดีเลยคือเปิดบอลค่อนข้างเยอะโกงตรงนี้ผมเชียร์ไปทาง A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นแจซินโยนะครับพลังอนาคตอีกตัวหนึ่งคือวิ่งเป็นม้าเปิดบอลโคตรดีนะครับแต่ข้อเสียเลยคือเท้าซ้ายเนี่ยมันเป็นแค่สี่นะเวลาหักปั่นเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยเวอร์นะครับต้องเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยค่อนข้างจะคมอยู่นะครับแต่ถ้ายิงนอกกรอบไกลๆเนี่ยมันจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับแต่เรื่องของความไวความคล่องตัวแล้วก็การเปิดบอลค่อนข้างจะดีโดยรวมแล้วผมให้เป็น S บวกสำหรับแจนะครับรอตัวใหม่ได้เลยนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเด็กเขานะครับกด skill roulette speed ปลาย patch หน้าค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ skill move ข้อเสียเลยมัน lane change ไม่ได้แต่เหมาะกับสายเปิดบอลมากกว่ามีพลังแฝง early cross ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะกับสายเปิดหม่งนะครับแล้วก็ เรื่องของรูปร่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตัวสูงใหญ่ก็ patch ใหม่ก็ค่อนข้างที่จะบายโดยรวมแล้วผมก็ยังให้เป็น S อยู่สำหรับเด็กเขาสายเปิดหม่งนะครับแล้วก็จะเป็นอ่าลีโอเนลเมสซี่นะตัวใหญ่ตัวนี้แน่นอนครับตัวนี้ก็ S บวกครับครบเครื่องครับเรื่องของการยิงการจ่ายบอลแล้วก็การอ่าเปิดบอล cross ด้านข้างเนี่ยค่อนข้างจะครบเครื่องอยู่แล้วตัวนี้ก็ S บวกแน่นอนสำหรับลีโอเนลส่วน ร้อยเจ็ดเนี่ยอยู่ประมาณ S นะครับ แล้วก็จะเป็นการินชาสองล่างจริงการินชาค่อนข้างที่จะเงียบๆอยู่แต่ผมว่า patch ใหม่ค่อนข้างที่จะดีการินชาเป็นตัวหนึ่งที่เปิดบอลค่อนข้างที่จะบั๊กมากๆแล้วก็มีความไวสูงแล้วก็เบียดดีลูกดื้อเยอะโดยรวมแล้วสำหรับผมการินชายาวๆยัน patch ใหม่ตัวนี้ผมให้เป็น S นะส่วนการินชาตัวนี้อ่า A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นสองตัวสุดท้ายละก็จะเป็นเกเรตเบลนะเกเรตเบลตัวนี้พลังอนาคตผมคิดว่ายังไงก็เก่งแน่นอนอ่าพลัง speed เนี่ยร้อยสี่สิบ boost ลุงอีกก็เหมาะกับ patch ใหม่มากๆครับคือคือเรื่องของตัวนักเตะตัวใหญ่เนี่ยจะเล่นง่ายขึ้นมีความคล่องตัวขึ้นความไวเพิ่มมานิดหน่อยโดยรวมกาเรตเบลยังไงก็ S นะครับแล้วก็ตัวนี้ให้เป็น S ธรรมดา ส่วนหมดแล้วก็หมดแล้วประมาณนี้สำหรับอ่า S บวกเนี่ยสำหรับตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยผมให้เมสซี่ซาร่าโอลิเซ่ชาบอมแจกาลินชาแกเรตเบลตัวนี้เฟี้ยวที่สุดละส่วน S ธรรมดาก็อยู่ในเกณฑ์เก่งไม่ถึงกับโกงขนาดนั้นนะครับเพราะพวกโกงเนี่ยพวกแถวบนเลยผมว่าอยู่ในเกณฑ์โกงแล้วก็ S เนี่ยพวกลาฟินยาเนี่ยเก่งครับลาฟินยาแล้วก็อ่าพูลิสิตเนี่ยโอเคเลยมาราโดน่าเนี่ยเนี่ยได้เลยส่วน A บวกก็เป็นพวกแบบงบน้อย ห้าหกร้อย เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอามาเล่นได้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ